ได้รับจดหมายนะคะของทางประกันสังคม ว่าให้เราเนี่ยไปรับเบี้ยชราภาพที่อายุครบ 55 แล้ว ให้ไปที่ประกันสังคม เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมี SMS ส่งเข้ามาทางโทรศัพท์ เป็นไลน์ก็เลยไลน์ไปเป็นเพื่อน พอไลน์เป็นเพื่อนเสร็จ ก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ค่ะอ้างตัวว่าเป็นพนักงานประกันสังคม เนี่ยตอนนี้ให้พี่น่ะอัปเดตข้อมูลนะ ข้อมูลประกันสังคมไม่เป็นปัจจุบัน แล้วเขาบอกว่าเราจะต้องไปทำเงินเบี้ยชราภาพคืน โดยที่เราเนี่ยตอนนี้เขาทันสมัยอะเลยไม่ต้องไปที่ธนาคาร ให้ไปติดต่อกับเขาทางไลน์อันเนี้ย แล้วเขาจะส่ง OTP มาให้ OTP เนี้ยไป เบิกเงินของทางธนาคารได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปที่ประกันสังคม เขาก็ให้ลงทะเบียนใส่รหัส OTP ของเรา แล้วก็ใส่ หมายเลขบัตรประชาชน พอทำไปตามนั้นน่ะ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยระหว่างที่คุยกันกับผมเนี่ย พี่อย่าให้โทรศัพท์ดับนะ ถ้าโทรศัพท์ดับเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไม่ได้ OTP แล้วเขาบอกว่า แล้วเขาก็เชิญชวนเราอีกว่าเนี่ยพี่มีพี่ๆไหมที่บ้านที่ คืออายุเท่านี้แล้วยังไม่ได้ทำเบี้ยชราภาพคืนบอกให้เนี่ยให้ทำพร้อมกันเลยหลายๆคนจะได้ไม่เสียเวลา ระหว่างที่คุยเนี้ย มันนานไงมันโหลดอะไรเงี้ย เราก็เริ่มเอะใจว่าเฮ้ยสงสัยต้องเป็นพวกมิจฉาชีพแน่เลย เราก็เลยวางหูใช่ไหมคะ ยังไม่ทันโหลดจบอ่ะ เราเอะใจหลังจากเอะใจเราออกจากอันเนี้ยแล้วเราก็ไปดูเงินในแอปอ่ะ มันศูนย์หมดเลยไงเงินในธนาคารทั้งหมด4ธนาคาร บังเอิญไปเจอใน Facebook องค์กรคุ้มครองผู้บริโภค เราก็เลยแบบ เฮ้ย เราก็พอจะมีความหวังบ้างอะเนาะหลังจากที่เราไปแจ้งความก่อนแล้วสอท.ก็แล้วก็ไม่เห็นจะอะไร เราก็เลยมาทางนี้ดีกว่า น้องสุรกิจที่เขาดูแลเรื่องนี้ เขาก็ขอเอกสารเพิ่มเติม แล้วก็เลยส่งมาให้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่านี่มีการ ประชุมกันนะอะไรเงี้ย ให้ระดมก็เลย มาแชร์ข้อมูลให้กับคนที่แบบ อาจจะไม่เคยโดนหรือว่าโดนเหมือนเราอย่างเงี้ย จะได้มา ระดมสมองมาช่วยกัน แล้วก็ไปฟ้องร้องธนาคาร มันออกกฎหมายมาแล้วว่าธนาคารต้องรับผิดชอบ มันก็ควรจะรับผิดชอบวงเงินที่เราแบบ ฝากไว้อะ